สวัสดีครับ ผมประธานบอยนะครับ บอยธนาพิพัฒน์นะ พอดีต้องบอกก่อนว่าตอนนี้อยู่แถวภาคเหนือนะครับ จะเห็นสังเกตว่าข้างหลังนี่จริงๆ ถ้าตอนเช้านะ ถ้าแดดไม่ส่องย้อนมานะ ข้างหลังเนี่ยเป็นภูเขารูปหัวใจเลย มีโอกาสมาเที่ยวนะครับ ออฟฟิศที่โดนคุกคามวันนั้นแหละ ปัจจุบันก็ยังเข้าได้ละ แต่เอกสารยังไม่มีกลับมานะครับ อ่า มาเข้าเรื่องนิดนึง อันนี้วันที่เท่าไหร่วะ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ อ่อ ขออนุญาตใช้คำว่าคลิปที่ ยี่สิบ เลยก็แล้วกัน เพราะว่าเวลาพวกคุณหาจะได้ใช้ใช้ wording ถูกนะครับ เพราะผมเวลาลงเฟซแล้วเนี่ย ผมจะลง YouTube ให้ด้วย ว่ามันจะต้องมีรายละเอียดอะไรข้างล่างว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไร สืบเนื่องจากเรื่องเมื่อคืนที่ผมให้คำปรึกษากับน้องออยไปนะครับ ขออนุญาตใช้ชื่อเล่นแค่ชื่อเดียวก็แล้วกัน ที่มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของกรณีคุณพ่อเขาเป็นเจ้าของบริษัทก่อสร้าง แล้วโดน เจ้าหน้าที่ตำรวจตม.ที่ด่านผ่อนปลน นะครับ มีการปล่อยคุณพ่อเขาขับรถพาแรงงานต่างด้าวมา แล้วมาโดนสกัดจับกลางทาง ก็เลยมีข้อสังเกตข้อสันนิษฐานกันมาว่าต่างๆนานาว่ามันเกิดอะไรขึ้น เกิดกรณีผิดปกติอะไรไหม ก็ไปย้อนดูในคลิปที่ สิบเก้า ด้วยนะครับ ผมจะไม่ต่อไม่ต่อความกันมา มันจะได้ ถือว่าเป็นแฟนเพจกันจริง แล้วก็คุณใส่ใจจริงในการที่จะเอาเรื่องไป ใส่สมองเวลาเกิดปัญหานะครับ ล่าสุดผมก็ดำเนินการตั้งแต่เมื่อคืนจนเช้านี้ผ่านมาก็เรียบร้อย ปัจจุบันน้องออยก็ถึงที่โรงพัก สภ.อะไรนะ สภ.ตอนเหรอ อะไรสักอย่างนี่แหละครับ อยู่ที่โป่งน้ำร้อนนะครับ จังหวัด อะไรนะ จันทบุรี ไม่เคยได้ยินชื่ออำเภอก็เลยงงนิดนึง จันทบุรีนะครับ จันทบุรีเนาะ ก็คุยกันไปที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ ตอนนี้เนี่ย ผมในฐานะผู้ดำเนินการไม้ต่อจากพี่มาร์คนะครับ ก็ขออนุญาตเล่าเคสนี้ให้ฟังเลยนะครับ คุยกันเรียบร้อยแล้ว เมื่อเช้านี้ท่าน ทางน้องเขาไปถึงที่สภ.เรียบร้อย ก็ไปดำเนินการคุยกับทางร้อยเวร ผมก็เลยบอกว่าผมขออย่างอย่างแรกก่อนเลย เวลาคุณจะเข้าไปช่วยให้คำแนะนำใครคุณขอก่อนเลยนะจำไว้นะครับ คุณขอบันทึกการจับกุมมาดูก่อน พอขอบันทึกการจับกุมมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมก็เลยมาถกประเด็นว่าน้องไหนพี่บอยขอดูหน่อยถึงเจอเจ้าพนักงานยังเจอแล้วก็ส่งมาให้ดูหน่อย พอส่งมาให้ดูเสร็จเลยก็เลยอ่านว่าอ่าโอเคถ้าส่งมาให้ดูแล้วนะ เพราะนั้นพี่บอยขอเวลาสองนาทีในการดูหน่อย แปลกว่ะทำไม ทำไมทำไมแม่งยับงี้วะ <laughs> ยับเป็นตารางเลยก็เลยงงนะ บันทึกข้อกล่าวหา อย่าไปยับอย่างนี้เลยนะคุณตำรวจมันตลกอ่ะ ยับทำไมอ่ะคุณก็ส่งให้แค่มัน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 ดูมันดูตุกติกได้นะผมคนโคตรชอบจับผิดเลย ไปพับเป็นตารางเลยไปพับให้ใครเขาเหรอไม่รู้ อ่ะน้องเขาก็ส่งมาให้ผมเป็นคดีของบันทึกการจับกุมวันที่ยี่สิบสี่เมษายนเวลาประมาณช่วงเย็นนะครับวันที่จับก็วันเดียวกันวันที่จับคือวันเดียวกันนะครับจุดผ่อนปลนบ้านซับตาลีทุ่งขนาน นะครับจันทบุรีนะครับอันนี้พี่บอยอ่านให้ฟังคร่าวๆตัวนี้เนี่ยเขาบันทึกข้อจับกุมมานะครับบันทึกการจับกุมเขาระบุว่าอย่างนี้ผมอ่านสั้นๆ เพราะผมบอกแล้วว่าเขาคงทำอะไรที่ คงไม่อยากจะมีพิรุธเพราะว่าเรื่องมันถูกตีแผ่นะเราก็เลยบอกเลยพร้อมด้วยของกลางเนี่ยที่เขาจับได้เนี่ยมีรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้าสีเทาทะเบียนนี้นะครับคนที่จับได้คือผู้ถูกจับที่หนึ่งก็คือคุณอะไรเนี่ยก็คือคุณพ่อของน้องเขาไอ้ผู้ต้องหาลำดับที่สองถึงหกก็ถูกกักเข้าไปในด่านกัก เพื่อที่จะผลักดันเข้าประเทศทางเขาไปก่อนพอหลังจากนี้คดีเสร็จก็ขอทำเรื่องส่งตัวกลับมาได้อันนี้เข้าใจไม่ใช่ปัญหาแล้วก็ดำเนินการแล้วนะครับอันต่อมาเนี่ยในข้อกล่าวหาเขาเขียนว่าในวันนี้เวลานี้นะครับเจ้าพนักงานได้จับ ได้รับแจ้งจากสายลับโอ้โหมีสายลับด้วยครับผมขอบคุณนะสายลับนะทำงานดีๆนะสายลับอะ สายลับทำงานดีๆนะครับอย่าให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนนะสายลับนะเพราะสายลับคุณอย่าคิดว่าคุณรับแล้วคุณจะโดนตรวจไม่ได้ว่าสายลับคนนี้เป็นใครนะแต่เขามีวิธีตรวจคุณหมดอ่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังด้วย รับแจ้งจากสายลับว่ามีการลักลอบนำแรงงานเข้ามาในราชอาณาจักรเออเมื่อวานน้องบอกว่ารับแจ้งจากสายลับเหรอ หรือว่าสายลับเดียวกันเปล่าหรือไม่ใช่สายลับหรือสายลับเมื่อคืนคือสายลับวันนี้แต่เจ้าหน้าที่ไม่กล้าลงแล้วลงคำว่าสายลับเหรอ ถูกป่ะตั้งข้อสังเกตที่หนึ่งเลยอ่ะกับสายลับก็สายลับกันหนึ่งคุณ จึงร่วมกันตรวจสอบเส้นทางจากจุดผ่อนปลนมาแล้วก็มาเจอเรื่องเมื่อวานนี้นะครับพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เลยเจอพนักงานที่นั่งอยู่ในรถของผู้ว่าจ้างนะครับประมาณนั้น แต่เขาก็ยังลงอย่างนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่บอกว่าทุกคนมีบัตรประจำตนซึ่งไม่มีสัญชาติไทยหรือบัตรชมพูมาแสดงอย่างถูกต้อง อ่าเพราะนั้นเขาแสดงอย่างถูกต้องแล้วนะคุณลงแล้วนะว่าเขาแสดงอย่างถูกต้องเพราะนั้นการแสดงอย่างถูกต้องก็เลยสอบถามไปยัง ผู้ต้องหาทั้งหมดจากสองถึงหกก็คือพวกเจ้าหน้าที่พนักงานที่มาจากต่างด้าวเนี่ยแหละรับว่าได้เดินทางออกจากราชอาณาจักรไทย เมื่อเวลาประมาณเท่าไหร่เดินทางเข้ามาราชอาณาจักรไทยผ่านทางจุดผ่อนปลนบ้านซับตาลีก็จุดผ่อนปลนน่ะ ถูกปะล่ะเขาเข้ามาจากจุดผ่อนปลนซึ่งไม่เข้าช่องทางตามที่กำหนด แล้วไงอะครับก็ช่องทางตามที่กำหนดผมดูกฎหมายมาแล้วผมดูรับทราบมาเมื่อเช้านี้แล้วว่า ช่องทางหลักเนี่ยเขามีหนังสือมาแจ้งตั้งแต่วันที่สองหรือวันที่สามเมษายนนี่แหละว่าเขาจะมีการดำเนินการหรือยังใช้จุดผ่อนปลนได้อยู่ไอ้ตรงนี้ผมก็แนะนำน้องไปแล้วว่าต่อให้ยังใช้ด่านจุดผ่อนปลนได้หรือหยุดจุดผ่อนปลนแล้วไปใช้เส้นทางหลักโดยมีหนังสือราชการก็แล้วแต่ เราสามารถจำไว้นะพวกคุณจำไว้นะสามารถอ้างได้เลยว่าไม่ทราบก็ได้ หรือมันเพิ่งออกมาแล้วคุณไม่มีเวลาในการรับทราบมันก็เป็นเวลาตั้งแต่สองถึงสามเมษายนถึงวันนี้มันก็ไม่ได้ไม่ได้เกินเดือนนะถูกป่ะ แจ้งว่าไม่ทราบได้นะครับแต่ถามว่าพอไม่ทราบเสร็จพอเข้าทางจุดผ่อนปลนเนี่ยเจ้าหน้าที่ทำไมไม่แจ้งให้ทราบ ถูกป่ะไปเข้าด่านนู้นไว้ไปเข้าทางนู้นไว้ก็ได้นี่ถูกป่ะแต่ถ้าไม่แจ้งตรงนั้นก็สามารถที่จะแจ้งแล้วก็ดำเนินการได้เลยถูกไหมครับแต่ถ้าท่านปล่อยมาแล้วจากจุดผ่อนปลนเพราะอย่าลืมว่าจุดผ่อนปลนก็มีเจ้าหน้าที่ ถ้าคุณไม่ได้รับการแจ้งนะคุณไม่ดูข้อกฎหมายโดยอธิบายเขาฟังเขาก็ไม่รู้คุณไม่รู้เขาจะไม่รู้มันเรื่องแปลกหรือเปล่าล่ะมันไม่ได้แปลกหรอก เพราะนั้นเขาก็สามารถที่จะบอกถ้าเขาบอกว่าไม่รู้แล้วเขาปล่อยมาแล้วเนี่ยนั่นคือการละเลยการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตมแล้วนะครับ ถูกไหมฮะเพราะนั้นการละเลยหรือว่าการรู้ทั้งไม่ถึงการน่ะคุณน่ะหนักกว่าเขานะไม่ใช่ว่าเขาจะมาหนักกว่าคุณ ผมถกเป็นข้อเลยฟังเยอะๆอันต่อมาเนี่ยวันที่เดียวกันนะครับตามที่ผู้ต้องหาที่หนึ่งเป็นนายจ้างได้ขับรถยนต์ของกลางมารับตามจุดผ่อนปลนต่างๆที่ใบอนุญาตสิ้นสุดแล้ว เขาก็เลยระบุฐานความผิดว่าผู้ถูกจับที่หนึ่งเนี่ย ซ่อนเร้นหรือช่วยเหลือด้วยประการใดๆเพื่อให้บุคคลต่างด้าวที่เข้ามาในราชอาณาจักรโดยผิดกฎหมายพ้นการจับกุม ระวังนะครับข้อหาเชิงเปิดเชิงปิดอย่างนี้คุณระวังนะถ้าประชาชนเขารู้ไตคุณนะ แล้วถ้าเกิดเขาบอกว่าเขาไม่ทราบและเจ้าหน้าที่ไม่ได้บอกให้ความชัดเจนเขา ผู้ร่วมกระทำจะเป็นคุณด้วยหรือเปล่าเอาถูกปะล่ะซ่อนเร้นหรือช่วยเหลือด้วยประการใดๆก็ก็ผ่านจุดผ่อนปลนมาไม่ใช่เหรอแล้วมีเจ้าหน้าที่ไม่ใช่เหรอครับ เจ้าหน้าที่ไม่ชี้แจงช่วยเหลือเปล่าวะ เจ้าหน้าที่ปล่อยออกมาแล้วช่วยเหลือปะล่ะตมช่วยเหลือร่วมกระทำการไหม ถ้าเรื่องนี้ในชั้นศาลหรือในชั้นกระบวนการเขาไม่ผิดขึ้นมาแล้วคุณผิดเปล่าเพราะคุณต้องเป็นผู้รู้ดิ คุณทำหนังสือ จับผู้ต้องหาแบบกึ่งเปิดกึ่งปิดนะคุณทำคุณเองนะ น้องบอกว่าพี่บอยหนูขอนิดนึงนะคะพอดีคุณพ่อก็ค่อนข้างไม่อยากให้เรื่องต่อความยาวสาวความยืด ผมบอกเลยว่าน้องออยขา ถึงพี่บอยกับพี่มาร์กแล้วนะถึงชุดพี่บอยชุดพี่มาร์กแล้วนะโอ้โหฟันไม่เลี้ยงอ่ะบอกเลย อย่ามาร้องขอความเห็นใจซึ่งกันและกันเลย ถ้าสมมุติว่ามาขอความอนุเคราะห์แล้วคุณจะไม่ทำอีกแล้วผมเจอคุณจะมีปัญหาอีกนั่นคืออีกเรื่องหนึ่ง หรือว่าคุณกระทำการไม่เสร็จไม่สิ้นทั้งเมื่อคืนคุณก็รู้อยู่แล้วว่าคุณออกมาขอโทษหรือคุณออกมาดำเนินการในสิ่งที่สมควร ไม่ใช่คุณพยายามจะไปหมกเม็ดหรือเปล่าผมตั้งข้อสังเกตกับประชาชนแล้วไง แล้วหมกเม็ดหรือเปล่าแล้วมาทำให้ประเด็นการเกิดบันทึกข้อกล่าวหามันดูอะไรหรือเปล่าเช้ามาผมเลยขอเรียกดูบันทึกข้อกล่าวหาเลยการจับกุมเนี่ยอ่ะ พอเสร็จเรียบร้อยมานะก็เลยกลายเป็นว่าซึ่งผู้ถูกจับที่สองถึงที่หกเนี่ยเป็นบุคคลต่างด้าวหนีเข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยไม่ได้รับอนุญาตอ้าวบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้ามาเหรอ แล้วหนังสือตอนออกไปกับหนังสือเข้ามามันไม่ใช่เหรอวะอันนี้ก็ตั้งข้อสังเกตได้นะถ้ามันตรงกันก็ไปดำเนินการชี้แจงซะ แล้วทำไมมันถึงมาใช้คำข้อหาว่าเข้ามาโดยไม่ได้รับอนุญาตก็งงครับ งงวะงงตาที่สองนะอันต่อมาพร้อมทั้งแจ้งให้ผู้จับกลุ่มทราบอ่าผู้โดนอ่าผู้ถูกจับ ด้วยแล้วว่า มีสิทธิ์ตามนั้นตามนี้อะไรท้ายคำเขาก็จะเขียนอย่างเงี้ย ก็ส่งมาเสร็จผมก็เลยบอกว่าน้องออยน้องออยเข้าไปหาพนักงานสอบสวนนะแล้วไปบอกเขาว่า ขอประกันตัว น้องออยจะขอประกันตัวด้วยวงเงินเท่าไหร่บอกพี่บอยหน่อยเขาบอกว่า หลังจากนั้นเขาก็ไปคุยแล้วก็เดินออกมาบอกพี่บอยประกันตัวหนึ่งแสน เจ้าหน้าที่กระซิบมาบอกว่าถ้าเข้าศาลอย่างน้อยๆก็อาจจะมีมากมีน้อยก็อาจจะสักสี่ห้าพันไม่เป็นไรก็สู้คดีไปเพราะพี่ก็เขียนสำนวนแบบนี้มาให้ ก็เขียนบันทึกการจับกุมแบบนี้มาให้เลยบอกว่าเออก็เขียนมาอย่างนี้ก็ขอบคุณเชิงเปิดเชิงปิดนะพี่บอยชอบนักแหละไอ้คลุมเครือเนี่ยตัวปัญหาของกูที่กูล่อมาเยอะ เพราะนั้นเนี่ยบอกเลยว่างานเนี่ยสนุกครับพี่มาร์คไม้ต่อพี่แม่งมันส่งมาหาผมเนี่ย ผมก็เลยบอกน้อง รีบได้เรื่องแล้วโทรบอกพี่พอโทรบอกพี่เสร็จเรียบร้อยก็อย่างที่บอกหนึ่งแสนบาทในการประกันตัวนี้เลยถามมีตังค์เปล่าหนูถ้าไม่มีตังค์เนี่ยนะ ก็เดี๋ยวจะจัดการอะไรบางเรื่องให้เขาก็เลยบอกว่าโอเคหนูเตรียมมาแล้วก็ถ้าเตรียมมาแล้วก็ดำเนินการไป แต่ถ้าไม่ได้เตรียมมาก็มีบุคคลที่เขาเป็นคนดีอ่ะร่วมค้ำประกันให้หรืออะไรให้เพราะพวกนี้เขามีลักษณะการทำงานเขาก็ตรวจสอบแหละว่าคุณมีที่มาที่ไปพฤติกรรมพอจะค้ำประกันให้คุณออกมาได้ไหมล่ะเขาก็เตรียมรอเซ็นช่วยอยู่แต่นี้น้องเขาก็แสดงความบริสุทธิ์ใจโดยการที่ไม่ให้พวกพี่ลำบากใจกันเลยพี่เดี๋ยวหนูประกันเองแสนเดียวเดี๋ยวหนูจะพยายามดูให้เขาก็เลยได้มาละแสนหนึ่งก็ประกันตัวปาเขาออกมาละ พอการประกันตัวปาเขาออกมาแล้วเนี่ยไอ้ผู้ต้องหาอีกอีกสี่ห้าคนที่ว่าต้องผลักดันเข้าประเทศไปก่อนก็บอกว่าเราต้องยอมเข้าใจเรื่องนะเพราะนั้นเนี่ยให้เขากลับไปก่อนได้ พอเรื่องจบไปทำหนังสือขอนำตัวกลับมาตามโควต้าที่เคยทำถูกไหมครับมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องที่ทำได้อะเพราะนั้นเนี่ย เรียบร้อยแล้วโทรหาพี่บอยก็เมื่อกี้เรียบร้อยแล้วเขาทำหนังสือปล่อยตัวทำอะไรเรียบร้อย ส่วนของการตลกเปล่าอ่ะเขาบอกว่าเรื่องรถยนต์ เจ้าหน้าที่เขาเลยบอกว่าขอยึดไว้ก่อนทำการตรวจสอบแล้วบอกเฮ้ยน้องออยมันมีวิธีพวกคุณจำไว้ดีๆนะมันมีวิธีง่ายๆเลยแค่แค่ง่ายๆเลยคือให้ไฟแนนซ์น่ะ เขาส่งหนังสือมาที่สพอก็ได้ว่าหนังสือนี้ไม่มีสัญญาเช่าซื้อแบบนี้ไม่มีการขาดผ่อนชำระ เจ้าหน้าที่เขาต้องส่งรถคืนให้คุณนะครับ แต่น้องออยบอกว่าหนูก็บอกเขาแล้วนะคะตามที่พี่แนะนำแต่จริงๆแล้วเขาบอกว่าเขาขอยึดไว้ก่อนแต่เดี๋ยวจะคืนให้เร็วที่สุดเลยบอกน้องออยรู้ไก่เจ้าหน้าที่น้อยไปรู้ว่าที่เขาไม่คืนทั้งที่ของไม่ผิดเพราะอะไรเขาจะเก็บไว้วางดูเยอะๆอ่ะเหมือนตอนที่พี่โดนเห็นปะ วางเยอะๆเลยอะไรไม่อะไรไม่ใช้เดี๋ยวค่อยคืนทีหลัง แต่รถมันสำคัญไงเข้าใจป่ะมันสำคัญกับการทำมาหากินถูกป่ะเลยบอกว่าน้องออยขอเขาเด้แล้วขอใช้วิธีนี้ในการดำเนินการได้ป่ะได้เด้ ก็ตอนแรกคุณบอกว่าต้องให้ไฟแนนซ์มาแสดงตัวตอนนี้คุณบอกไฟแนนซ์ไม่ต้องแสดงตัวแล้วแต่เดี๋ยวพี่จะรีบตรวจสอบแล้วจะรีบดำเนินการให้คุณก็ตรวจสอบไปเดี๋ยวรถมันต้องทำมาหากินป่ะวะ ถูกป่ะก็ให้ไฟแนนซ์เขายืนยันหนังสือแฟกซ์มาก็ได้นี่ พอตำรวจได้ยินทราบเขาก็เลยบอกว่าโอเคถ้างั้นเดี๋ยวจะรีบจัดการให้ดำเนินการเร็วที่สุดไม่ต้องห่วงนะคะน้องออยกลับไปก่อนไล่คุณพ่อเขามารับภายหลังเร็วนะไม่ไม่ห่วงไม่นาน บอกน้องออยรู้ไต่ตำรวจน้อยไปเขาชอบบอกของกลางมาวางเยอะๆแล้วแถลงข่าวคุณเชื่อผมเถอะ แถลงข่าวถ้าตำรวจดูหลังคลิปผมนะ โอ้โหรถน้องออยก็จอดจับกุมได้รถอย่างนี้หนึ่งคันได้ปืนได้อะไรหรือเปล่าไม่รู้เขาก็จะทำแบบประกอบคำรับทุกอย่างอ่ะไม่ใช่สารภาพนะประกอบคำการจับกุมอ่ะ ประกอบสำนวนเขาเรียกว่าอ่าเขาเรียกว่าประกอบบันทึกการจับกุมอ่ะของมันเลยดูเยอะไงโหดูมีผลงาน แล้วการดูมีผลงานของคุณคิดด้วยนะครับว่ามันไปทำชาวบ้านเขาเดือดร้อนหรือเปล่า ตอนผมโดนอ่ะดูข้อหาจะยัดผมหนักขนาดไหนอ่ะสอนะ สุดท้ายผมก็ได้รถกลับมาทำมาหากิน ถูกเปล่าวันนั้นเลยด้วยขับกลับเองเลยด้วย เลยบอกว่าเรื่องพวกนี้คุณต้องเถียงกันให้เป็นนะต่อไปอ่ะจำได้ป่ะที่ผมพูดเนี่ย ล่าสุดตอนประมาณเกือบเกือบเที่ยงผมโทรไปหาน้องเรียบร้อยแล้วก็ดำเนินการจะเสร็จแล้วเรื่องเอกสารแต่เรื่องรถป้าบอกว่าป้ามีรถใช้อยู่ก็ยอมไม่เป็นไรให้ความร่วมมือไปไม่อยากมีปัญหา เลยบอกว่าเออก็ก็อยู่กับพี่บอยไม่ต้องกลัวปัญหาแม่งมากับพี่บอยกับพี่มาร์คกับเครือข่ายมันฟันไม่เลี้ยงหรอก จริงๆคนเอามันไม่มันไม่ผิดอ่ะแล้วไงอ่ะเขาต้องทำมาหากินป่ะ จริงป่ะ เพราะนั้นเนี่ยเรื่องพวกนี้เราพูดกันสดๆเลยสถานการณ์เกิดมาแล้วก็คุยไปเลย ทีนี้อันต่อมาก็เลยบอกว่าในเมื่อมันเกิดเหตุแล้วเขาจับกุมแล้ว มันก็เหมือนกับการที่ว่าเขาก็ต้องมาดูว่าการจับกุมในครั้งเนี้ยมันเกิดอะไรไปสู้ที่ศาล พวกคุณจำไว้ให้ดีนะผมก็บอกกับน้องออยไปแล้วว่าบันทึกจับกุมมาเก็บกลับมานะครับใบแจ้งความบันทึกอะไรใบรายงานตัวไว้หลังระหว่างการประกันตัวก็เก็บกลับมานะครับพอเก็บกลับมาเสร็จเราหันมานั่งคุยในการเขียนสำนวนต่อสู้ไป บางเรื่องบางคนกระโตกกระตาก ขอปฏิเสธในชั้นเจ้าพนักงานขอไปให้การในชั้นศาลพยายามอย่าเอาตัวเข้าไปในชั้นศาลเนี่ยศาลท่านงานเยอะแยะ แล้วบางเรื่องเองเนี่ยคุณพยายามใช้สิ่งที่คุณทำได้เองนะผมจะต่อยอดความรู้คุณณบัดนี้นะ เวลาที่คุณโดนเป็นผู้ต้องหาอะไรก็แล้วแต่แล้วคุณประกันตัวออกมาได้แล้วเนี่ยคุณพยายามแจ้งเจ้าหน้าที่ในคำให้การไปเลยว่าวันนี้ข้าพเจ้ามาขอประกันตัวนะโดยหลังจากประกันตัวเสร็จเรียบร้อยเนี่ยยังไม่ยังไม่สะดวกในการให้การขออนุญาตให้การหลังจากวันที่ปล่อยตัวในวันเนี้ยภายในเจ็ดวันจะไปรวบรวมเอกสารเกี่ยวกับนายจ้างเคสนี้ไม่เกี่ยวกับนายจ้างไงคุณพ่อก็เป็นนายจ้างต้องกลับไปรวบรวมเอกสารเกี่ยวกับนายจ้างให้เกิดประโยชน์กับรูปคดีแล้วจะกลับมาให้การกับชั้นพนักงานสอบสวนคือร้อยเวรคนเนี้ยภายในเจ็ดวัน ขอท่านเลย มันไม่นานไม่ได้เร็วอะไรไม่ช้าอะไรนี่เจ็ดวันก็เอาเอกสารมาแล้วก็เอาก็บอกถอยมานี่เดี๋ยวร่างคำร้องให้เดี๋ยวร่างคำชี้แจงให้เพราะอะไรรู้ไหมครับ คุณพยายามจะไปบางคนปฏิเสธไปก่อนเฮ้ยปฏิเสธไปก่อนเสร็จทนายแล้วเรื่องนึง ถูกป่ะคุณโดนค่าทนายแล้ว อันที่สองคือทนายดีไม่ดีไม่รู้อันที่สามคือต้องไปยืนหน้าบัลลังก์แล้วอะ ไปให้การหน้าชั้นศาลแล้วเกิดระหว่างนี้คุณโดนเก็บขึ้นมาแล้วระหว่างนี้คุณมีปัญหากับเขาคุณโดนทำลายหลักฐานเอกสารหรือเปล่าไม่รู้ ของผมก็ยังกลัวอยู่เอกสารไม่ได้คืนเนี่ยอ่ะจริงป่ะ เราก็ต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดด้วยด้วยเพราะนั้นเนี่ยจำไว้ให้ดีมาพี่ทวนนะถ้าเขาปล่อยตัวกลับมาแล้ว ก็เอาเอกสารที่หนูบอกเจ้าหน้าที่ว่าเดี๋ยวอีกเจ็ดวันเนี่ยจะเข้าไปดำเนินการเพื่อที่จะให้การในชั้นพนักงานสอบสวน ถ้าคุณให้การในชั้นพนักงานสอบสวนได้ดีรัดกุมเหมือนที่พี่จะแนะนำนะ เรียบร้อยครับเอกสารไปถึงอัยการอัยการสั่งไม่ส่งฟ้องอ่ะ คนจับคุณมาซวยป่ะซวยซวยหมดซวยครับซวยเลย ต้องถึงศาลไหมอ่ะไม่ต้องถึงงานท่านก็เยอะแยะคุณเชื่อผมเด้ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณไม่รัดกุมคุณไม่ช่วยตัวเองคุณไม่ขยันอย่างที่ผมบอกอ่ะ พอคุณไปบอกเจ้าพนักงานนะเจ้าพนักงานก็ดูแล้วมุนคุณมันไม่เอาอะไรมาแก้ตัวให้มัน ดูเป็นผลบวกเขาก็ส่งหัวหน้าพนักงานสอบสวนคุณหัวหน้าโรงพักเซ็นส่งให้อัยการอัยการดูแม่งแก้ต่างไม่ออกเลยส่งฟ้องคุณก็ต้องไปนั่งเหนื่อยกันในชั้นศาลอีกถูกป่ะเพราะนั้นเรื่องพวกนี้พยายามจบในชั้นพนักงานสอบสวนซะให้พนักงานสอบสวนสั่ง มีมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องหรือให้อัยการสั่งไม่ฟ้องเรื่องเอกสารรัดกุมจากคุณคุณอย่าพยายามไปโบยว่าคุณจะไปให้การชั้นศาลตำรวจก็ยิ้มมาดีพนักงานสอบสวนน่ะ ถูกป่ะไม่ต้องทำงานแล้วเว้ยส่งไปทางนู้นพวกเขาประสงค์จะไปให้การชั้นศาลน่ะอัยการก็ส่งดิจริงป่ะคุณพยายามทำ step ของคุณให้จบก่อน เอาเอกสารมามานั่งถกกันจากสิ่งเขากล่าวหาคุณน่ะ แล้วคุณก็ทำอย่างที่ผมว่านี่แหละคุณอย่าไปยอมปฏิเสธและให้การชั้นศาลซะอย่างเดียวคุณอยากเข้าศาลเองอ่ะเขาก็ต้องส่งคุณขึ้นไปเด็ก จริงอ่ะ เพราะนั้นเนี่ยเรื่องพวกนี้เรียนรู้กันเข้าไว้นะครับไม่ว่าเคสไหนๆมันเจอตำรวจด่านหน้าอยู่แล้วผมบอกเสมอให้จบจากชั้นตำรวจให้เร็ว เร็วอย่างถูกต้องนะไม่ใช่เร็วแบบไม่ถูกต้องนะ เข้าใจไหมครับเพราะนั้นเรื่องอื่นผมจะไม่พูดมากกว่านี้นะแม้กระทั่งน้องออยบอกมาในเรื่องอื่นด้วยแต่ผมไม่ขอพูดแล้วกันเดี๋ยวถือว่าตีแผ่ในทางไม่ถูก แต่อยากรู้ก็หลังไมค์มาก็ได้ใครไม่อยากรู้ก็ไอ้นี่ไปใครอยากมีปัญหาต่อก็ว่ามาผมบอกเลยผมเอาความถูกต้องสู้นั่นน่ะ ไม่ต้องมามีปัญหากับผมหรอกมีปัญหากับผมคุณก็ไปอยู่ในแฟ้มอาชญากรรมเดียวกันที่มึงล่อกูกับพี่มาร์คหรือล่อกูกับใครก็แล้วแต่ ไปสืบไปหมดเลยถ้าวันหนึ่งประธานบอยมีปัญหาโดนคุกคามอะไรขึ้นมาก็ไปสืบในคดีกูไปเหยียบตีนใครเขาล่ะ ใช่ไหมล่ะเนี่ยแหละมาสดๆก็เหยียบตีนกันสดๆเนี่ยตีนมันเน่าก็เหยียบให้แตกดิ จริงเปล่า นะครับเพราะนั้นเรื่องเรื่องเคสน้องออยไม่ต้องห่วงแล้วนะครับพี่บอยจัดการแล้วตอนนี้คุณพ่อได้รับการประกันตัวออกมาแล้วนะครับถามว่าทำไมต้องประกันก็เขาเอาข้อกล่าวหาแบบนี้มาก็ประกันเงินประกันได้คืนอยู่แล้ว ถูกป่ะ ผมถามอะไรหน่อยเดเวลาเงินประกันตัวเนี่ยถามผู้มีความรู้หรือผู้ที่พอจะช่วยเหลือได้ถามอะไรอย่างได้ปะ ไอ้เงินประกันเนี่ยเวลาเขาประกันตัวเองออกมาแล้วเนี่ยเขาสูญเสียเงินเพื่อที่จะไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาสมมุติเนาะหรือจะไปทำธุรกิจแต่ต้องมาปกป้องคนในครอบครัวก่อนเข้าใจปะ เวลาเรื่องมันผ่านไปนานสักสามสี่เดือนให้ดอกคืนเขาบ้างเด็เออได้ปะครับได้ปะ เวลาค่าปรับคุณยังปรับแล้วคุณมีเปอร์เซ็นต์เลย แต่ไอ้เงินประกันน่ะที่คุณเอาเข้าไปในชั้นโรงพักเนี่ยผมไม่รู้หรอกมันเกิดความเสียหายแล้วถูกไหมลึกๆอ่ะ แล้วกรณีส่งคืนอ่ะได้ดอกเบี้ยมั้งป่ะผมไม่รู้นะ แต่ไม่เคยได้ยินนะพวกมึงเคยได้ยินป่ะ จริงป่ะครับสะท้อนครับนิดนึงให้เขารู้ว่า กู้มาหรือเปล่าแล้ว เสียหายไปต่อดอกเขาสามสี่เดือนกว่าเรื่องจะจบเขาไม่ได้ประสงค์หนีเข้าใจป่ะ ให้ดอกเบี้ยเขาบ้างเดี๋ยวเฮ้ย หัวเราะเหี้ยอะไร พวกมึงนี่แล้วก็หาว่ากูพูดจาไม่ดีนะครับพี่ ลูกน้องมันชอบผมเวลาโหดผมด่าแล้วผมจะมีรอยยิ้มในใจครับผมเลี้ยงข้าวมันทุกมื้อเลย เวลาผมไม่มีผมก็ไม่มีกันเวลาผมรักผมก็รักกันเวลาผมมีผมก็โอเคกันอะทำไมอะนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราพูดกันตรงๆเลย อย่าไปคิดมากเอาเรื่องจริงทุกอย่างพี่บอยพูดพี่มาร์คพูดเครือข่ายทุกคนพูดมันคือเรื่องจริงของประเทศไทยที่สมควรจะต้องดำเนินการได้เรียบร้อยแล้ว นะครับเรื่องนี้หนึ่งเลยไม่ต้องห่วงแล้วเรื่องนี้เข้าชั้นพนักงานสอบสวนอยู่สองได้ถูกประกันตัวสามทุกอย่างที่มันมีมูลเหตุอยู่เหตุการณ์ที่มันจะซับซ้อนอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวมีคนคลี่คลายปมเองครับ สี่เอกสารที่เชิงเปิดเชิงปิดอะไรก็แล้วแต่หรือมีข้อกล่าวหาข้อพิรุธดาบสองคมคุณจะได้รู้ ว่าคุณทำอะไรอ่ะอย่าลืมว่าข้าราชการอ่ะจะฉลาดกว่าประชาชนไม่มีหรอก ประชาชนเขาก็อาจจะรู้มากกว่าคุณก็ได้เพราะนั้นเนี่ยประชาชนก็ติดอาวุธทางปัญญาเรียบร้อยหมดแล้วพวกผมกับพี่ม้ากับพวกผมกับพี่เจมพวกผมกับพี่ก้องพวกผมกับพี่หลายคนที่ไม่เอ่ยนามอ่ะ เก็บผมคนหนึ่งแม่งเหมือนไฮด้านะเว้ยตัดคอหนึ่งแม่งงอกอีกหกหัว ตัดคอหนึ่งงอกแปดหัวเพราะว่าหัวแม่งเยอะแล้ว ตามให้เจอทั้งประเทศแล้วกัน แนวร่วมคนทำดีครับ ไม่มีอะไรเสียหาย มันถึงเวลาแล้วครับติดอาวุธทางปัญญาผมเอาความรู้มาให้ ถ้าคุณจะมาจับมาคุกคามอะไรผมอีกหรือว่าจะมีอะไรประมาณนั้นอีกผมจะมานั่งกลัวทำไมถ้ากลัวมันกลัวแต่ลงพื้นที่แล้ว มากลัวโจรในเครื่องแบบด้วยมากลัวโจรในพื้นที่กลัวไหมอ่ะ ใช่ป่ะกลัวไม่ต้องมานั่งทำหรอก แล้วถามว่าเนี่ยวันเนี้ย คุณมีปัญหาก็คุยกันมาเลยคุยกันมาได้แล้ว คุณจะมาคุกคามจะมาทำอะไรคนดีเหรอนู่นคุณไปล่อไอ้พวกพูดไร้สาระนู่นไอ้พวกระดมอะไรก็แล้วแต่ด่า ด่าวิถีด่าอะไรที่แม่งไม่สมควรด่าไอ้พวกนั้นไปจับแม่งให้หมด ไอ้พวกไร้สาระไอ้ผมว่าพวกมีสาระก็พูดเรื่องจริงอ่ะมันใช้ได้จริงทุกอย่างปะล่ะ ก็เนี่ยเช้าก็เห็นให้สดๆเนี่ยผมก็บอกไปอย่างเงี้ย แม้กระทั่งเรื่องนึงนะผมจะบอกพี่มาร์คแล้วพี่มาร์คบอกผมอยู่เสมอคือว่าผมเนี่ยจะปรึกจะศึกษาคลิปก่อนหน้าพี่มาร์คเพื่อที่มาต่อยอดพี่มาร์คไม่ได้ต้องการเกาะกระแสแต่เป็นการช่วยเหลือให้พี่มาร์คเนี่ยเวลามีอะไรก็โยนมาปรึกษาผมก็จะบอกไปเป็นคลิปในการบอกไปเขาจะได้รู้ว่าที่มาที่ไปในการรับเคสมันมีที่มาที่ไปอย่างนี้ผ่านพ้นไปแล้วดีแล้ว อย่างนั้นแล้วอย่างนี้แล้วทำไงต่อพี่มาร์คก็ได้หายเหนื่อย พี่มาร์คก็รับปัญหามาแล้วก็ส่งมาให้ผมช่วยดูบ้างอะไรบ้างทันไม่ทันไม่รู้ใครด่ากูกูแช่งนะมึงไอ้ห่ากูคนเดียว ยังไม่ได้เปิดตัวอีกหลายคนหลายคนกำลังทยอยเปิดตัวมาบอกประธานบอยเหนื่อยจะมาช่วยให้ความรู้ขอบคุณมากครับ นะแต่อย่าไว้หนวด แม่งคนอิจฉาคนไว้หนวดเยอะหนวดกูสวยทำไมอ่ะดูเด็ด ใช่ป่ะ นิดนึงนะ บ้านผมสวยป่ะข้างหลังอ่ะเป็นเขามาเลยครับเมื่อวานมีคนแซวว่าประธานบอยไม่ไม่หวีผมก่อนหวีหาอะไรล่ะลูกน้องกูโทรไปเรียกมีอะไรไม่รู้ขี่ เอ ที วี อยู่ เอ ที วี นี่ได้มาถูกนะไม่ได้ว่ามีตังค์ซื้อนะ จอดอยู่ข้างทางเนี่ยทำใบซื้อขายหมดอ่ะ ซื้อมาอะไรนะ หมื่นห้าร้อยยี่สิบห้าซีซี ซ่อมไว้ไร แสนกว่าทุย ห้าร้อยยี่สิบซ่อมคิดดูได้ถูกป่ะขี่กันมันเลยเวลาจะไปเอามะม่วงเวลาอะไรมาเที่ยวบ้านได้ไม่มีอะไรหรอก เนอะมาเถอะมาเที่ยวบ้านประธานบอยมั่งประธานบอยอยู่ป่ะก็ inbox มาถามก่อน